สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ และนี่ก็พี่อั๋นค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมากินอาหารแบบคนปกติ vs กินอาหารแบบเพี้ยนๆค่ะ กินแบบเพี้ยนๆหมายถึงว่าสมมุติเรามีน้ำเปล่าขวดหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน กินแบบปกติก็คือเราเปิดฝากินน้ำปกติ
อ่า
แต่ถ้ากินแบบเพี้ยนๆก็คืออาจจะใส่ทัพพีตักข้าว หรืออาจจะใส่กระชอนแล้วก็กิน
หรือเทลงโต๊ะและเลีย
อะไรประมาณนั้น วันนี้เรามีอาหารมาหลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน แต่ละอย่างเราก็ไม่รู้ว่าใครจะต้องกินแบบเพี้ยน เราจะต้องใช้ดวงในการเป่ายิ้งฉุบกัน ก็ถ้าสมมุติว่าใครเป่ายิ้งฉุบแพ้และต้องกินแบบเพี้ยนๆ ก็จะต้องใส่อันนี้ไว้บนหัว
อ่าเพี้ยนเลย
ใช่ อย่างนี้
เราต้องเดี๋ยวเออ
มาค่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า อย่างแรกที่เราเตรียมมานะคะทุกคนก็คือ
คนเตรียมอยู่นี่ อ่ะ
นี่ขนมปัง มาเริ่มเลยยังยิงยังปากกาเป่ายิงฉุบ
<laughs> ไม่เพี้ยน เอาไปใส่ อ้าว มันเป็นตัวหมาตรงไหนวะเนี่ย ขนมปังปกติก็กิน
กินไงปกติเขากินกันแบบนี้หรอไม่ใช่
อย่างเงี้ย
คนปกติ นะขอกินบ้างดิ
ได้
อะไร
ทำนี้นะ
อ่ะ
โอเค
ทำไม ล้างมือยังก่อน
เรียบร้อยก่อนถ่ายคลิป
ปั้นเป็นข้าวเหนียวเลย เดี๋ยว
นี่คือแผ่นปกติ และนี่คือการกินแบบเพี้ยนๆได้โมจิมาลูก
นี่กินได้ยัง
กินทั้งลูกเลย ทั้งลูกเลย
หนูเอาไงรสชาติเป็นไงเค็มๆหรอ
จืด
นี่มือเค็มมาก อันต่อไปก็คือนี่ค่ะ
บู
เยลลี่
เยลลี่แบร์
เจลลี่แบร์เยลลี่หมีค่ะทุกคนค่ะนี่ มายังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
อะไรวะ เอ้า
เอาใหม่เลยปะเอาใหม่ขออีกทีขออีกที
ได้นี่ไงกำลังจะให้ใหม่กำลังจะให้ใหม่กำลังจะให้ใหม่
ขอไปขออีกที ขอไปอีกทีได้ปะขออีกทีเพื่อเป็นเครื่องยืนยัน
ไม่ได้ ตาหน้า
ว้า
ยังมีอีกหลายตา และมีโอกาสให้แก้ตัวอีกหลายตา
น่ารักไหมคะ
คนปกติกินก่อน ก็ฉีกซองฉีกซอง
กินยังไงก็กินปกติไง
ก็กินปกติก็หยิบกิน
อยากหิวเอออยากหิว <laughs> อยากกิน
แบบเพี้ยนก็ต้อง เพี้ยนแบบมีวินัย
ทำไมอ่ะ
แยกสีก่อนแล้วให้กิน
โอ้ได้สบาย
อาจารย์มันเนี่ย ให้เรียงกับโต๊ะเลย
โต๊ะสะอาด
แน่ใจ
ในใจเช็ดแล้วเมื่อกี้ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะเราทำการฆ่าเชื้อโต๊ะเป็นอย่างดีมีโต๊ะบ้านเรา <laughs> ทำอะไรอ่ะ
เรียงอ่ะเอาช่วยกันเรียงสิคุณเพี้ยน
ก็เลี้ยงเองดิอยากให้กินก็เลี้ยงเอง
อ่ะ กินเลยครับ
กินคืออะไรกินทีละอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งแถวเลยกินทีละรสแต่รสชาติแบบแน่นๆ
อย่าให้ถึงทีพี่อาจนะบอกเลยขอ
อ่ะ อ่ะชอบกินรสไหนชอบกินรสไหน
ชอบกินรสส้มก็ส้มก่อน
เดี๋ยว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 มันมีสองอันหรือเปล่าเลยชอบเนี่ย
อยากวันนี้อยากกินส้มทำไมอ่ะ
ฉลาด
เหนียวมาก
เดี๋ยวเหรอ อ่ะให้เลือกระหว่างจะสตรอเบอรี่หรือจะสับปะรดเดี๋ยวจะกินให้ดูทั้งแถวเลย
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหนียวไหม
อะไรสตรอเบอรี่เรากินเอง
อ้าวเหรองั้นพี่ได้กินสับปะรด
ใช่
อ่ะไป3 2 1 go เอ้ยเดี๋ยวดิกำลังจะกินแล้วอะโทษ
โอ้ย หัวอยู่ โอ้ย
อ้าว
หมดเป้าหมดเป้าให้ทุกคนดูไม่ได้กำอยู่ในปากเป็นไง
ได้ อืม เนี่ย
ไหนขอลองชิมสีสตรอเบอรี่แบบ เยอะๆใช่ปะเป็นไง
ก็เหนียว แต่ ไม่เคยกินรสชาติแน่นขนาดนี้มาก่อน
โอ้ยเคี้ยวไม่ไหวแล้วว่าเดี๋ยวไปอันต่อไปค่ะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนอันต่อไปจะมาดูกันว่าอันนี้จะไปอยู่บนหัวใครยังยับกระเป๋ายิงชุบ เฮ้ยเป่ายิงชุบ ไป
เอ้า
ขอมอบดอกไม้ในสวน
นี่มันมงกุฎ
อ้าวเราลืมบอกเลยว่าอันต่อไปคืออะไร
อุ้ย
นี่โอวัลติน 3 in 1 ค่ะ นี่ค่ะคนปกติเขากินกันยังไงนั่นนะ
ชง
แล้วก็ยังไงต่อนะ
ชิมครีมแล้วก็จุ่มนม
ได้เดี๋ยวจัดให้เลยไอ้คนเพี้ยนเนี่ยโดน
เดี๋ยวมันโอริโอแก้ให้หน่อยก็ไม่ได้
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเพี้ยนเพี้ยนอาจจะชงในน้ำเย็นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นี่คือน้ำร้อนนะคะ
น้ำร้อนนี่ของพี่แน่ๆเลยคนเพี้ยนต้องกินกับน้ำร้อน
ใช่เอาให้ลวกปากลิ้นพองไปเลยค่ะ
กินโอวัลตินตอนนี้เหรอ
พี่ ใช่เป็นคนที่แพ้โอวัลตินมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่แท้ไม่ใช่แท้ทุกคน
เอาไหม
กินแล้วปุ๊ดปุ๊ด
ก็แพ้นั่นแหละก็แพ้นั่นแหละ
คนอะไร ก็ไม่รู้กินโอวัลตินแล้วปุ๊ดปุ๊ด ฮะ
<laughs> ก็คนเพี้ยนไงพูดมากกินเถอะ กินไม่ทั้งอัน
หัวเขานะ
เฮ้ย อร่อยเหรอ
อย่างนี้
ขอชิมมั่งดิ
ค้นพบไปซื้อมากินกันเถอะ อย่างนี้ ใช่ไหม ไปลองดูไปลอง
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อยจริง แต่อันนี้อร่อยกว่า ฟังเสียง ฟังเสียง อันต่อไปนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ
อ้าวทำไมนี้บอกก่อนนะ เมื่อกี้ยังฉุบก่อนอยู่เลยอ๋อลืม
เมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืม อันนี้อยากให้ทุกคนเห็นก่อน
ข้ามขั้นตอน
<laughs> ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เดี๋ยวได้ใส่บ่อยจังเลยอันเนี้ย
มันคงชอบเธอ
เขาก็ชอบนะ
ชอบที่คาดผม
ชอบเธออ่ะ
กินปกติ ก็หยิบเป็นแผ่นกิน
กินด้วยชี อะไร
ช้อน
เนี่ยค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ป่นปี้
ใช่
เดี๋ยวกินในนู่นสิ
ไม่ให้กินไม่ให้กินนี่ของชอบ
อ๋อได้ของชอบใช่ไหมอ่ะเอาปากเลย
ทำไมมันโหด
3 2 1อ่ะ
ทุกคนดูปลายผม
โอ้โห เพี้ยนจริงเพี้ยนจริง ติดผมเนี่ยเอาไปกินเพี้ยนจริง
เฮ้ยแต่ปกติเราชอบกินเลแบบนี้จริงๆอร่อยใช่แบบว่ามันไม่ต้องเคี้ยวเยอะไง
เหรอ
อันต่อไปค่ะทุกคนก็คือนี่เลยจ้าดา
ยาสีฟัน
นมข้น
อ๋อ
มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ออกกระดาษอะไรซ้ำๆเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ นมข้นก็ต้อง กินกับขนมปังค่ะทุกคนค่ะขนมปังนี่ค่ะทุกคนค่ะ
อ่า กินเลย เฮ้ยดีอ่ะ
ดีมากเลยอยากกินไหม หลับตาหลับตา
โอ้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ
หลับตาหลับตา
ครับ
อ้าปาก เงยหน้านิดนึงไม่เงยหน้ากว่านี้ลอยไปไหนเฮ้ยยังไม่ได้ใส่ที่คาดผมเลยแป๊บนึงโห เนี่ยใส่ที่คาดผมกลัวมันจะหล่น
อ่า
แล้วก็บีบเข้าปากไปก่อนนะคะทุกคนค่ะบีบน้ำมันแล้วก็ขนมปังนะคะตาม <laughs> ได้ปะอร่อยไหม มันก็เหมือนกันแหละ
ได้เดี๋ยววันหลังจะซื้อข้าวให้กิน
ทำไมอ่ะ
จะยัดกะเพรา แล้วค่อยตามด้วยข้าวสวย
แค่นั้นเหรอลองอีกทีไหมอีกทีไหม <laughs> อันต่อไปนี่เลยค่ะทุกค
โอ
น ไอ้ติมที่หายากที่สุดในวินาทีนี้นะคะก็คือไอศครีมคิทแคทมารอบนี้ขอ2 ใน 1
อะไรคือ2 ใน 1
อะไรวะ
เขาเรียก2 ใน 3
2 ใน 3 นะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ต่อเลยไหมอย่านานอย่านานคิดนานเดี๋ยวผิดอีก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
นี่
เป่ายิงชุบ
เฮ้ยไม่ยอมแพ้เลยเจ๊
เป่ายิงชุบ
วิธีการกินไอติมที่ถูกต้องนะครับทุกคนก็ฉีกซองนะครับ ตามด้วยการ
หายากนะ
กัด ต้นหน้าต่อตา
อันไหนเมื่อไหร่จะได้กินนะ
อยากกินแล้วเหรอ สักครู่ หนึ่ง
รู้สึกว่าใส่อันนี้บ่อยมากเลยอ่ะเหลือแต่ไม้อ่ะแต่กินยังไง ไม่รู้ซะแล้วเป็นคนชอบกินไอติมละลาย แต่ก็ไม่ต้องละลายขนาดนี้ อร่อยอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ เกือบ
อร่อยจะตายไม่อร่อยเหรอ ก็ใช่สิก็กินแบบเย็นไปแล้วมันก็ต้องอร่อยกว่าป่ะ
ดีกว่ามาก
อันต่อไปค่ะทุกคนนี่รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
จีบติด จีบไม่ติด
เอ้ย เฮ้ย
จีบติด
เฮ้ย
จีบไม่ติด
แล้วจีบติดยัง
จีบติด นั่งอยู่ตรงนี้
จีบกุ้งเซเว่นเรามาดูกันค่ะว่าเราจะเชื่อใจพี่อั๋นได้ปะพี่อั๋นออกกระดาษนะรอบเนี้ย
นี่เชื่อใจหรือสั่ง
ไม่ก็ลองพูดลอยๆไงถ้าเขาแบบไอ้นี่เชื่อเราเขาก็จะออกกระดาษไงคะทุกคน
เดี๋ยวจะออกกระดาษให้
อ่ะมายังยิงยังปากกระเป๋ายิ่งฉุบ เอ้ยนี่เป็นการออกกระดาษลองใจ
มันลองใจ พี่จะออกกระดาษ1 2 3ปั้ง ภูมิใจเหรอ
ใช่
ภูมิใจที่ชนะ
ภูมิใจที่มีแฟนซื่อสัตย์ไงอยากให้เราได้พิสูจน์ว่าคนคนนี้ซื่อสัตย์กับเรานะคะทุกคนในเรื่องนี้นะเรื่องอื่นไม่ อันนี้ไปใส่ก่อน จะได้เบลๆน่ารักน่ารัก ได้ เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะในนี้มี2ไม้ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งมาแล้วเวฟ1ไม้แล้วก็แช่เย็น1ไม้นะคะเป่าให้เป่าให้ อุ้ยเย็นเย็นเลย
เฮ้ยแต่บอกเลยเรื่องเนี้ยไม่แคร์ ปกติเป็นคนกินของเย็นอยู่แล้ว
<laughs> เอาจริงพี่อ่านเพี้ยนเรื่องนี้จริงๆเพี้ยนพะแนงอ่ะทุกคนแช่อยู่ในตู้เย็นน่ะกินแบบไม่เวฟอ่ะแบบมีไข่มีโอ้โห
อันเนี้ยเพี้ยนแท้
ต้มจืดอย่างเงี้ยกินแบบไข่อ่ะจริงๆข้าวกินแบบเย็นน่ะคือแบบ เรื่องจริงป้าตอบทุกคนไป
จริง แต่เรามีเหตุผล
<laughs>
ฟังเหตุผลของเราเหตุผลเราดี
อะไร
เราขี้เกียจ เดี๋ยวพอกินแล้วเสร็จจะกินนี้จะได้คำตอบเลยว่ากินเย็นทำไม กุ้งตัวที่สอง กุ้งเป็นโล
<laughs>
พอ
ไหนขอชิมหน่อย
เหตุผลที่กินเย็นก็คือ เราไม่มีอะไรทำ แค่นั้นแหละ
ไม่อร่อยกว่า
บางอย่างกินเย็นแล้วจะอร่อย เช่น
ไอติม
มีสองอย่างที่พี่กินเย็นแล้วอร่อย
ไอติม
อย่างอันแรก
เดี๋ยวไม่ใช่ไอติมเหรอ
ยังไม่โยนอีกอันแรก
ไอติม
ไอติม
ใช่เหรอ อันต่อไปค่ะทุกคน นี่ อุ้ยผิดด้าน นี่ <laughs> ฟิชโชหรือว่าทาโร่นั่นเองค่ะ ยิ่งฉุบ
อะไรอ่ะ
ความรักชนะทุกอย่าง ตึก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 
โอ้ย
ชนะปะมันชนะไม่ใช่เหรอ
ชนะ เอาไปเลยชัยชนะนี่เอาไปเลย
พอรู้ว่าพี่อั๋นทำได้เพราะพี่อั๋นชอบกินเพี้ยนๆน่ะปกติทาโร่เวลากิน อย่างนี้เหรอนี่เหรอ
รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กินเข้าไปเพี้ยน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย